เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel กันอีกเช่นเคยนะ และเรามาอยู่กันในเกม FC Mobile อีกเหมือนเดิมนะฮะและในวันนี้ครับผมเรามาอยู่กับ นักเตะที่เป็นเพชรเม็ดงามที่เปล่งประกายเลยก็ว่าได้นะของแมนซิตี้นะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวหลักเลยก็ว่าได้นะเพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยฝีเท้าแล้วก็ฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างโอเคได้นะเป็นตัวจี๊ดอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมก็คนนั้นไม่ใช่ใครเลยก็เป็น Doku นั่นเองนะครับเป็นเวอร์ชั่นของ TOTS นะหรือว่า Team of the Season นะครับถึงแม้ว่า ในรูปแบบที่เขามาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัวท็อปเหมือนพวกตำนานอะไรพวกนี้เนาะแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของ Doku แล้วนะครับณตอนนี้นะณเวลานี้นะครับผมนะก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับ Doku นะก็เท้าที่ถนัดเนี่ยก็จะเป็นเท้าขวาเนาะ ขวา5ซ้าย3นะครับส่วนค่าพลังก็ประมาณนี้เลยนะฝีเท้า114ครับการยิง98นะส่งบอล88นะครับเลี้ยงบอล112แล้วก็สภาพร่างกายเนี่ยอยู่ที่77นะส่วน ไอ้ที่อัพเพิ่มเติมนะผมอัพการเลี้ยงบอลเข้าไปนะครับอันนี้เป็นเม็ดเขียวนะ นี่แค่เม็ดเขียวนะครับผม ส่วนค่าพลังรายละเอียดเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะ การเล่นความเร็ว114นะครับ ความเร็วการวิ่งเนี่ย114เช่นกันเท่ากันเลยการยิง98เนาะการทำประตู104นะครับการยิงลูกไกลเนี่ย93นะพลังการยิงเนี่ยอยู่ที่98นะครับควบคุมตำแหน่ง106นะ ลูกวอลเล่86นะครับลูกโทษเนี่ย76เนาะการส่งบอลครับอยู่ที่88นะลูกใกล้เนี่ย103นะครับลูกไกล79นะการมอง91นะครับการเปิดบอล81เส้นโค้ง88นะฟรีคิก56นะครับการเลี้ยงบอลครับ112เนาะก็การเลี้ยงลูกเนี่ย114นะสูงเลยนะ ส่วนในเรื่องการควบคุมบอล108นะครับความว่องไว114นะปฏิกิริยาเนี่ย95นะครับส่วนสภาพร่างกายเนี่ยอยู่ที่77นะครับความแข็งแกร่งเนี่ย81นะก้าวร้าว71นะครับ การกระโดดก็80นะก็ถือว่าโอเคเลยนะ ส่วน skill ครับ skill ติดตัวเนี่ยเป็น skill roulette เนาะแล้วก็มี skill เหนือชั้นมาให้นะเสียดายนะครับมันเป็นปีกก็จริงแต่ว่ามันไม่มี skill เลี้ยงเร็วมาให้แล้วก็แอบเสียดายนิดหนึ่งนะครับผมนะก็ประมาณนี้แหละ นี่เป็นเม็ดเขียวเนาะส่วนตำแหน่งที่ผมเล่นเนี่ยก็ตามนี้เลยนะเป็น LW นะครับก็ประมาณนี้แหละ ก็ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปดูเลยก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าไอเวอร์ชันที่ผมเอาไปเล่นเนี่ยเป็นเวอร์ชันของเม็ดเทานะแต่ว่าเป็นเวอร์ชันแรกนะครับก่อนที่จะอัพเป็นเวอร์ชันเม็ดเขียวนะก็อาจจะดูแบบ ไม่ได้แบบผิวอะไรขนาดนั้นครับนี่ก็ต้องเข้าใจนะเพราะว่ามันเป็นเม็ดเทาอ่ะดูดิ เนี่ยนี่ขนาดเม็ดเทานะครับ <laughs> นี่ขนาดเม็ดเทาด้วย ดู ผมว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งนะแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าใช้งานเลยนะครับเอาไปเป็นตัวสำรองก็ได้นะเพราะว่า มันใช้งานได้ดีเลยเนี่ยดูดิ ผมมองว่ามันก็แข็งพอสมควรนะความแข็งแกร่งมันไม่ได้อ่อนแออะไรขนาดนั้นนะเป็นปีกที่แบบ ใช้ได้นะสามารถเข้าปะทะสามารถเข้าชนได้เลยนะครับ ดูดิความพลิ้วสุดๆแหมก็จุดเด่นของเขาแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงบอลคล้องบอลเหมือนเดิมเลยนะ ดูดิ แล้วก็ในเรื่องของความเร็วด้วยนะ สุดจัดอะเป็นปีกก็แบบ กระชาก ทางริมเส้นแล้วก็ตัดเข้าในก็ยิงอะไรประมาณนี้นะครับที่ผมเล่นนะ แล้วก็เล่นสนุกมากด้วยนะสำหรับ Doku ในเวอร์ชั่นนี้นะครับผมนะดูครับ โยกหลบ เอียงมาแล้วก็ยิงครับ ดูครับ เนี่ยเม็ดเทาจริงนะดูดิ OVR อยู่ที่93อ่ะ นี่แค่เม็ดเทานะเว้ย ผมไปเล่นมารู้สึกว่าโดนใจมากแล้วก็เข้ามือ ในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าไอตอนที่เล่นเนี่ยมันเป็นเม็ดเทาไงความเร็วมันก็เลยอาจจะดูแบบอืดๆนิดนึงนะครับแต่ว่าก็เล่นได้ใช้งานได้แหละ แต่ว่าพอเอาเป็นเม็ดเขียวปุ๊บเนี่ยโอ้โหโอเคเลยอะเข้ามือจัดๆเลยครับแบบโยกมาแล้วก็ยิงกัน สุดยอด Doku ใครที่เป็นสาย skill นะอันนี้ก็เหมาะเหมือนกันตัวนี้สามารถใช้ skill ได้แบบ ค่อนข้างเยอะเลยครับแล้วก็มีความพลิ้วในระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าส่วนตัวที่เล่นมามันพลิ้วก็จริงนะครับแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันติดอะไรสักอย่างเนี่ย รู้สึกว่ามัน ยังไงวะมันติดนิดๆหน่อยๆอ่ะมันไม่ได้พลิ้วแบบอะไรขนาดนั้นครับ ลูกนี้ครับ พยายามครองบอลให้เพื่อนวิ่งไปข้างหน้านะ ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันครับเวลาเก็บบอลแล้วก็ตัวอะไรอย่างงี้นะ Doku ส่งบอลก็โอเคนะแบบต่อบอลคือทำเกมอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้ดีเช่นกันนะครับ ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับการินชา คนนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วนะโหดมากเลยนะครับการินชานะ Doku ครับ ดูครับการทำชิ่ง กับเพื่อน ดูดิมันพลิ้วนะเว้ยดูดิขนาดโดนชนยังไม่ล้มเลยนะครับก็ถือว่าความแข็งแกร่งก็ถือว่าใช้ได้เลยแต่ว่าไม่ล้มก็จริงแต่ว่าก็เสียจังหวะได้ค่อนข้างง่ายเช่นกันนะครับดูแบบ <laughs> อันนี้นอนไปเลยอันนี้นอนไปเลยนะครับ มันก็อาจจะมีแค่บางจังหวะแหละที่แบบ จู่ๆมันก็นอนไปอะไร ทุยก็นอนไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมนะขอโทษนะครับที่พูดติดๆขัดลิ้นมันพันกันนะครับ ส่วนเรื่องความเร็วเนี่ยอันนี้เม็ดเทาเนาะ ก็ถือว่าโอเคอะใช้งานได้นะครับถ้าใครจะใช้เม็ดเทานะแต่แนะนำให้อัพเป็นเม็ดเขียวขึ้นนะครับเพราะว่าความเร็วมันก็อัพขึ้นแบบ สูงนะ จากเม็ดเทาที่แบบน้อยๆเนี่ยพออัพเป็นเม็ดเขียวปุ๊บนี่มันอัพขึ้นสูงเลยนะครับเล่นสนุกกว่าเยอะ ถ้าอัพเป็นเม็ดเขียวนะครับ สักเม็ดม่วงเม็ดแดงเงี้ยก็สามารถใช้งานได้ดีมากๆแล้วนะสำหรับส่วนตัวนะส่วนตัวที่แบบ มองดูแล้วก็คำนวณดูนะครับผมนะ ดูครับ Doku โรเล็ตหลบ แล้วลากขึ้นมาครับ ลากขึ้นมายิงเองแล้ว ดูครับ นี่เม็ดเทาด้วย กองหลังทีมเขายังเอาไม่อยู่ครับคิดดู คือแบบ มันเก่งมากเลยอันนี้คือเม็ดเทาด้วยเว้ย อันนี้ไม่รู้ว่าผมอวยหรือเปล่านะคือแบบมันเล่นมาแล้วผมมันถูกใจมากเลยนะอันนี้มันถูกใจมากจริงๆนะถึง แม้ว่าอาจจะไม่ได้เก่งเท่าตัวเมตาเหมือนซอนหรือว่าเหมือนเนย์มาร์อะไรพวกนี้นะแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่แบบน่าใช้งานจริงๆนะอันนี้แนะนำเลยเผื่อใครสุ่มได้นะครับก็ลองเอามาเล่นดูนะเผื่อแบบจะถูกใจนะครับหรือว่าใครที่เป็นแฟนแมนซิตี้เนี่ยบอกเลยว่า ไม่ผิดหวังอะ Doku ครับ อันนี้ยิงด้วยซ้ายนะ มันก็ไม่ได้คมอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ข้างซ้ายของเขาเนี่ยมันแค่3เองนะเพราะว่า ข้างขวาเขามัน5ไง ดูลูกนี้กันบ้างครับ Doku พยายามกระชากกันนะ ดูครับ พยายามกระชากแล้วมันก็นั่นแหละนั่นมันเม็ดเทานะก็ต้องย้ำนะ <laughs> ต้องย้ำว่ามันเป็นเม็ดเทาในไซก้อยยิงครับ ก็ไม่เข้านะ เพราะว่าการจบสกอร์ของเขามันก็โอเคนะสำหรับผมนะการยิงอะไรพวกนี้ก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ค่อยคมอะไรขนาดนั้นนะครับแนะนำให้ เอาไปปั่นโค้งดีกว่า ปั่นโค้งน่าจะมีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วสำหรับ Doku นะครับผมนะ นี่ก็พยายามจะกระชากหนีนะครับ แล้วก็ไม่ทันอยู่ดีเพราะว่าความเร็วของเขามันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะเนาะ นี่ก็ยกเครดิตให้การินชาเลยครับ นี่ เมื่อกี้ Doku เรียกฟาวให้นะก็เลยเอาการินชามาฟรีคิกนะครับ โหดมากการินชา <laughs> แต่นี่มารีวิว Doku นะ ดูครับ แล้วว่าของบอลคือมันทำได้ดีเลยนะเว้ยอันนี้คือไม่ได้อวยนะเล่นมาคือแบบบอลติดเท้าดีนะควบคุมบอลก็ง่ายนะ พยายามจี้บอลไป ความเร็วก็ถือว่าโอเค เม็ดเทานะเม็ดเทานะเม็ดเทาย้ำ <laughs> ย้ำไปก่อนเม็ดเทานะ ถ้าเป็นเม็ดแดงอะไรแบบนี้เนี่ยโอ้โหน่าจะแบบจี๊ดจ๊าดเลยนะครับ ดูครับ พยายามกระชากหนีนะ นี่ครับ แอดซิสให้ไป1ที ส่งบอลได้ดีนะจังหวะเมื่อกี้ส่งบอลได้ดีเลย แต่ว่าทำได้ดีเลยนะครับ ดูครับจังหวะนี้ จะเข้าสุดหรือเปล่า พยายาม ดูครับการเลี้ยงบอลของบอล หลบ ใช้ skill ไม่ทันเมื่อกี้เสียดายมาก โอกาชาไม่ใช่โอกาชาการินชาดิ Doku ครับเข้าสุดหรือไม่เรียบร้อยครับ ตัดเข้าใน แตะเข้าขวาก็ยิงครับ นี่คือสูตรสำเร็จเลย เล่นง่ายมาก Doku ตัดเข้าในแล้วก็ยิงชิลมากเลยครับดูครับ นี่ไง ว่าเป็น อีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะแนะนำจริงๆดูครับจังหวะ เล่นกับเพื่อน มีความเร็วที่พอใช้งานได้ หลบ หลบไม่ทันครับถ้าหลบทันเมื่อกี้นี่เรียบร้อยครับปั่นโค้งเข้าเลยนะครับ โดโก รูเล็ตมา แล้วปั่นไกลๆบ้างครับ เซฟได้นะโอเวอร์ลัก ถ้ามันปั่นไกลเกินมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับแนะนำให้ปั่นในเนี่ยในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยน่าจะโอเคสุดแล้วครับดูครับ <laughs> อันนี้ก็ติดบล็อกนะ แนะนำให้ปั่นไอ้กรอบสี่เหลี่ยมเลยนะโอกาสเข้ามันน่าจะสูงกว่านะครับผม นินชาหลบมา แล้วลูกนี้ Doku assist ให้ฟานนิสเตอร์ลอยยิงครับผม สุดจัดเลยลูก assist ลูกนี้คือ timing ดีมากนะครับ Doku วิ่งมาพอดีเลยนะดูครับ ตวัดเข้าให้แล้วก็ยิงครับ สุดยอด คือ จะพูดยังไงต่อเนี่ยว่าสำหรับ Doku ในเวอร์ชันนี้มัน <sighs> ดีอ่ะ <laughs> มันดีมากเลยครับถึงแม้ว่าค่าพลังมันอยู่ที่93ก็จริงนะแต่ว่าเอาไปเล่นจริงเนี่ยรู้สึกว่า พลิ้ว เล่นง่ายนะครับไม่ได้เล่นยากเลยควบคุมบอลก็ดีเลี้ยงบอลก็ดีนะครับ แนะนำจริงๆใครสุ่มได้ก็ลองเล่นดูเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวของ Doku ยิงไม่เข้าอะ Doku ในเวอร์ชั่นของ Team of the Season นะ ก็เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วนะของ Doku นะเวลานี้นะ ดูลูกนี้ครับ กระชากมา พยายาม หาพื้นที่ในการยิงครับผมเรียบร้อยฮะ ดูเอาก็แล้วกันสำหรับ Doku มันเก่งจริงๆนะเก่งจริงๆนะครับผม มันสุดๆสุดๆมากๆคือตอนนี้ดีใจมากคือสุ่มได้ก็มาเล่นนะดีใจมาก ก็ประมาณนี้นะครับ Doku ก็ดูเอาก็แล้วกันก็ลองพิจารณากันดูนะครับผมนะใครที่เป็นแฟนแมนซิตี้เนี่ยก็แนะนำให้ซื้อ หาหรือว่าลองสุ่มหาเอาก็ได้นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับ Doku ก็ถือว่าเก่งเลยเลี้ยงบอลดีมีความเร็ว ยิงปั่นโค้งสะใจสุดๆนะครับลูกนี้ไปอีกลูกหนึ่ง โอเคครับก็มีแค่นี้นะสำหรับ Doku ก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมนะใครชอบเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปกันด้วยนะครับ โอเคครับ see you again ที่ถาม goodbye.